สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับคลิปวิดีโอการทำอาหารจากต้นอ้อ Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเครื่องดื่มนั่นก็คือ ชานมเย็นแบบบรรจุขวดพร้อมดื่มค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ นมข้นจืดนะคะ อยู่ที่ 200 ml นะคะ นมข้นหวานนะคะ อยู่ที่ 200 ml เช่นกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชานะคะ ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ของเราจะใช้ปริมาตรอยู่เท่านี้ค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยนี้นะคะ แล้วก็น้ำค่ะ เราใช้อยู่ที่ปริมาณ 1,250 ml ขั้นตอนแรกค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใส่ชาลงไปนะคะ แล้วเราก็คนชาไปนะคะ ต้มชานะคะ อยู่ที่ประมาณ 1-2 นาทีค่ะ เราจะต้มชาแค่แป๊บเดียวนะคะ เพื่อให้น้ำชาของเขานี่ออกมานะคะ น้ำก็จะเป็นสีส้มประมาณนี้ค่ะ ถ้าต้มนานเกินไปนะคะ ชาจะขม เมนูนี้เราสามารถทำกินเองที่ห้องได้นะคะ เก็บไว้ได้เป็น 2 อาทิตย์เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดเตาเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมนี้นะคะ ภาชนะนะคะสำหรับใส่ นี่นะคะ นี้ไว้กรองชานะคะ ก็จะเป็น ผ้าขาวบางนะคะ หลังจากนั้นก็เทเลยค่ะ นี่เราก็บีบเอาน้ำออกนิดนึงนะคะ แต่ก็ระวังร้อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการกรองชานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นี้นะคะ นมข้นหวานค่ะ ปริมาตรอยู่ที่ 200 ml นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ นมข้นจืดค่ะ 200 ml นะคะ หลังจากนั้นเราก็นำบรรจุใส่ขวดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ขวดอันนี้นะคะ ปริมาตรอยู่ที่ 180 ml ค่ะ นะคะ แล้วก็มากรอกกันเลยนะคะ ดูว่าจะกรอกได้กี่ขวด ขวดนี้เราก็ไปหาซื้อได้ ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ให้เรากรอกใส่ขวดแบบนี้ในตอนที่เขาร้อนเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการพาสเจอไรส์นะคะ ไปในตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดฝาลงนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ จนเสียงดังก๊อกแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ 1 ขวด แล้วก็อันนี้นะคะที่เราแพ็คนะคะ ทั้งหมดได้อยู่ที่ 6 ขวดกับอีกนิดนึงนะคะ เกือบเต็มขวด หลังจากนั้นนะคะ เราต้องน็อกน้ำแข็งทันทีนะคะ แล้วก็ใส่ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต้นอ้อ Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ